What is ZIL? ZIL หรือ Zilliqa คือเหรียญอะไร Zilliqa คือเครือข่ายบล็อกเชนเครือข่ายแรกที่นำเทคโนโลยี Sharding มาใช้ ซึ่งเป็นการแบ่งหน่วยประมวลผลออกเป็นกลุ่ม เพื่อการประมวลผลแบบคู่ขนาน ถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาด้าน Scalability มี ZIL เป็นเหรียญหลักประจำเครือข่าย ผู้ใช้สามารถนำเหรียญ ZIL ไป stake ไว้ในเครือข่าย เพื่อร่วมเป็นผู้ตรวจสอบธุรกรรม ไปจนถึงสิทธิ์ในการออกเสียงเพื่อพัฒนา ZIL อีกด้วย Zilliqa มีความโดดเด่นในด้านความปลอดภัยด้วยระบบฉันทามติแบบ Practical Byzantine Fault Tolerance และยังสามารถรองรับ Smart Contract ได้ เครือข่าย Zilliqa ได้รับการพัฒนาขึ้นโดยทีมนักวิจัยผู้เชี่ยวชาญในด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ และระบบกระจายอำนาจจากมหาวิทยาลัย National University of Singapore หรือ เอ็น ยู เอส ZIL เป็น Cryptocurrency ที่มีความเสี่ยงสูง ราคาผันผวนรวดเร็ว โปรดศึกษาก่อนลงทุน เรียนรู้เพิ่มเติมที่เว็บไซต์ bitkub ดอท คอม
คริปโทเคอเรนซีมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน